DC คืออะไร ทำไมหลุยส์วิตตองถึงยกเลิกใช้ เรามาไขข้อข้องใจกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีอีกครั้งใน BabyBeeDay Channel ค่ะ วันนี้นะคะบีจะมาแชร์วิธีการอ่าน DC หรือว่า Date Code ของ Louis Vuitton ค่ะสำหรับเจ้า Date Code นี้นะคะ ก็มีประโยชน์กับเราค่ะ ตรงที่เขาทำให้เรานะคะ รู้ว่าเครื่องหนังนะคะ หรือว่ากระเป๋าของเรานั้นนะคะ ผลิตที่ไหนแล้วก็ผลิตเมื่อไหร่ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ DC ก็มีหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะเพื่อน แต่ว่าที่บีจะมาแชร์ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบที่เขาใช้ตั้งแต่ปี 2007 นะคะ จนถึงปัจจุบันค่ะ DC นะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวอักษร 2 ตัวแล้วก็ตัวเลข 4 ตัวค่ะ ตัวอักษร 2 ตัวแรกนะคะ ก็จะบ่งบอกค่ะถึงประเทศที่ผลิตนะคะ ตัวเลขตัวที่ 1 และ 3 ค่ะ ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ผลิตนะคะ ส่วนตัวเลขตัวที่ 2 และ 4 ก็จะเป็นปีที่ผลิตค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ DC ก็จะอยู่ด้านในกระเป๋าค่ะ แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยก็ไม่แน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่ากระเป๋ารุ่นไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีก็จะมานะคะ ให้เพื่อนๆนะคะเห็นนะคะตำแหน่ง DC จากกระเป๋ารุ่น Speedy นะคะ ก็นี่นะคะด้านในนะคะ กระเป๋า Speedy เนี่ยเขาก็จะปั๊มนะคะ DC เนี่ยด้านในกระเป๋าอยู่ด้านหลัง pocket นะคะเพื่อนตรงหนังนะคะ ที่มีหมุดนะคะตรงนี้ สำหรับกระเป๋าบางรุ่นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีนะคะ ส่วนที่เป็นหนังภายในเนี่ยเขาก็จะมีแท็กหนังนะคะ แล้วก็พิมพ์ date code แล้วก็เย็บติดกับกระเป๋านะคะเพื่อนสำหรับ date code กระเป๋าใบนี้ก็เป็น TR4113 นะคะเพื่อน TR ก็บ่งบอกถึงประเทศที่ผลิตนะคะ ก็เทียบแล้วก็คือประเทศฝรั่งเศสค่ะ ส่วน 41 ก็เป็นสัปดาห์ที่ผลิต 41 ก็น่าจะตรงกับเดือน ตุลาคมนะคะ ส่วน 13 ก็เป็นปีที่ผลิตก็คือปี 2013 ค่ะ มาดูกันนะคะว่าตรงไหมนะคะบีซื้อกระเป๋าใบนี้นะคะ ตามที่สลิปนะคะก็คือปี 2013 แต่ว่าบีซื้อเดือนธันวาคมนะคะเพื่อน นี่นะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะคะ เพราะว่าปีนี้คือตรงนะคะ ปี 2013 กระเป๋าผลิตเดือน October แล้วก็จำหน่ายที่เดือน December นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ make sense เนาะ บีคิดว่านะคะการอ่าน DC เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์มากๆค่ะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหากระเป๋ามือสองนะคะ เพราะว่ากระเป๋าบางรุ่นเนี่ยเขาก็ ขายมือสองพร้อมกับสลิปนะคะ ถ้าเกิดว่า DC เนี่ยตรงกับสลิปนะคะ ก็จะทำให้เรามั่นใจขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ ว่ากระเป๋าชิ้นนั้นนะคะ เป็นของแท้แน่นอนค่ะ และเมื่อต้นปีนะคะที่ผ่านมาไม่แน่ใจนะคะว่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมนะคะ กระเป๋านะคะที่ผลิตตั้งแต่ช่วงนั้นเป็นต้นมานะคะ จะไม่มี DC แล้วค่ะเพื่อนหลุยส์วิตตองนะคะเขาเปลี่ยนวิธีการใหม่แล้วนะคะ จะไม่มี DC แบบนี้อีกต่อไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะฝังชิปในกระเป๋าแทนค่ะ ตอนนี้นะคะบีก็ยังสงสัยอยู่นะคะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อกระเป๋ามือสองแล้วเราจะเช็คยังไงนะคะเพื่อนๆก็ต้องมาลองดูกันนะคะ ว่าเราจะต้องนำกระเป๋าเนี่ยไปเช็คที่ช็อปก่อนหรือเปล่านะคะ จะได้รู้ว่าเป็นของแท้หรือของเทียมนะคะอ่ะเอาเป็นว่าบีหวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบาย